สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับวันนี้ก็มา ติดตามอัพ โมกหนูลา นะครับผม ผมลอง เอ่อมาคัดกิ่งดู ตั้งใจจะสร้างโครงสร้างให้ตามสไตล์ของสวนลุงนิด นะครับลุงนิดนี่ครูบาอาจารย์ โมกหนูลาเลย นะเราไม่นับความสวยหรือไม่สวยนะเรานับความขายได้ฮะ ลุงนิดนี่ขายโมกหนูลาได้ ไม่ธรรมดาทีเดียวมหาศาลเลย นะลองดูท่านก็สอนมาอย่างหนึ่งก็คือทำโครงสร้างให้จบก่อน อย่าเพิ่งสร้าง นะแต่ผมก็ใจร้อนนะ นะพอนั่นได้ก็มาทำเลย นะครับต้นโน้นนะต้นโน้นก็โอเคอยู่ ยืดออกมากำลังสวยคุณเอ๋บอกสวยอยู่ ต้นนี้ผมให้สั้นเลย จะเอาให้ซูโม่ฐานเตี้ยดังนี้ก็สั้นอยู่ นะดึงดึงเมนออกมาให้ให้ยาวหน่อยก็น่าจะได้อยู่ นะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไร นะตามสไตล์ผมแล้วกันนะครับนะ เอาละครับผมก็จะพาทุกท่านมาอัพในเรื่องของโมกหนูลา ไม้กระแสนิยมในขณะนี้นะครับ เป็นไม้ที่น่าเล่นน่าสร้างนะครับสำหรับนักสร้างสรรค์งานบอนไซต้องมีครับ นะใครใครไม่มีแล้วก็ นะไม่ได้เลยทีเดียวเพราะว่า หนาสร้างมาแล้วสวยนั่นเองนะครับนี่หน้าไม้นะ รากก็มาจัด แก้ไขนะ ผมแก้ไขเป็นระยะระยะไป นี่ตัดไปแล้วนะครับอันไหนที่มันจะแทรกมาเราก็รอดูดูเขา เป็นระยะระยะผมไม่เอา นะต้องการให้มันมัน เป็นจังหวะเป็นช่องว่างหน่อยนะ อันไหนจะแทรกขึ้นมาเราก็คอยเล็มไว้นี่หน้าไม้ นะเสร็จแล้วกิ่งสองอาจจะไม่ตรงนัก จริงแล้วถ้าเราสามารถที่จะ เดี๋ยวก็บิดไปถ้าไม่ได้จริงๆนะเสียบใหม่ก็ได้นะครับ ส่วนกิ่งหนึ่งเนี่ยผมตัดปังไปแล้ว ทีนี้จะมา จะมาคัดกิ่ง ซับหลังเอาไหนเดี๋ยวผมดูก่อนนะ นี่ซับหลังครับ เอ่อซับหลังแล้วก็กิ่ง กิ่งเมน อันนี้บนไปไม่เอาครับนี่ นะ ผมเอาข้างล่างนี้เลย ต้องลองครับ ไม้กลุ่มนี้แก้ไขได้นะครับ ต้องเรียนท่านเลยผมบางที มันเกิดความเสียหายนะครับผมก็แก้ไข ผมไม่บิดไม่เบิดนะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมคัดกิ่งก่อน ถามว่าทำไมต้องทำในช่วงจังหวะขั้นตอนนี้ถ้ามันเลยมันกิ่งมันจะแข็ง นะเราบิดตาเลย เนี่ยตาหาง่ายมากผมใช้ตาคู่นี้ ตาคู่นี้ ถ้ามันไม่ตรงก็สามารถบิดได้นะครับนะบิดมันจะพลิ้ว เนี่ยท่านดูไม้ไม้มันน่าสร้างจริงๆไม้สามารถที่แก้ไข หัวเขียงปิด เนี่ยปิดเร็วมากเลยกำลังปิดอันนี้ผมเขียงไปคราวที่แล้ว นะเก็บหัวเขียงไป นะแล้วก็เลี้ยงมาตรงนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูสองต่อเอาละครับคัดกิ่งได้แล้วเอาสองกิ่งนี้ เยื้องกันนิดหน่อย นะครับ ไม่ได้เอาคู่เดียวกันนะ ลองดู มองไม่เห็นละ <laughs> เอาละ โอเค เดี๋ยวเข้าลวดประคอง นะครับได้ตาแล้ว นะครับได้ตา ตาที่เราต้องการแล้วนะ อันนี้เหมือนกัน ถ้ารอให้มัน เขาเรียกอะไร ถ้ารอให้มันโตกว่านี้ บิดไม่ไป นะครับเพราะนั้นท่านต้องระมัดระวังนะ อย่าให้เลยนะครับนะ นี่เลย มีซับหลัง นะผมจะขึ้นซับหลัง นะซับหลัง ซับซับหลังเมน ดึงไว้ก่อนหลังจากนั้นเราก็จะเลี้ยงอันนี้ให้โต พอกิ่งนี้โตแล้ว ก็จะทด พอทดแล้วเลี้ยงตัวนี้ได้ขนาดก็ทดเพื่อสร้างกิ่งหลังสาม สร้างโครงสร้างของกิ่งหลักให้จบ นะครับนะเอามาดูอีกต่อครับตอนนี้ เดี๋ยวผมบอกก่อนตรงไหนเป็นตรงไหน นะครับโอ้โหจุลมุนจุลเกแล้วครับทีนี้ นะ พยายามตัดนะอย่าอย่าดึงนะครับมันจะฉีก ผมชอบดึงจัง โอ้ย โตเกินหรือเปล่านี่ อ๋ออ๋ออ๋ออันได้อยู่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้ผมเผื่อไว้ ตกใจ อันนี้เผื่อไว้อันนี้ได้แล้วมั้งเนี่ย อืม จะเอาคู่นี้ครับ อืม จะเอาคู่นี้ แบบนี้ต้องไม่วางตา ผมว่าหน้าไม้ฝั่งไหนเนี่ย หน้าไม้เดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้ได้อยู่โหกิ่งนี้ใหญ่แล้ว นะ กิ่งถ้ากิ่งใหญ่อย่างนี้นะครับกิ่งนี้ไม่โตนะโมกหนูลาจะเป็นอย่างนี้นะผมสังเกต ผมก็จะใช้วิธีการคุม นะถ้าตัวนี้มันมันกิ่งมันโตกว่า โตจนเกินไปแล้วเราก็ปังครับ ตัดปลายไว้ ผมก็ดูที่กิ่งนี้ นี่ไม่ใช่ นะครับน่าจะเป็นหน้านี้แหละครับ นะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะยังไม่ได้ขึ้นกิ่งหลังยังไม่ ยังไม่ปังนี่นะฮะ เพราะนั้นยังพอได้อยู่ นะครับ ก็เอาเฉพาะตรงนี้ก่อน นะที่ที่ทางกิ่งยังได้นะครับ กิ่งนี้มันยังเล็กเนี่ยเนี่ย นะครับ กิ่งเล็กก็ประคองไว้ก่อนนะอันนี้กิ่งเมน อันนี้หลังนี่เมนนะครับ เมนแล้วก็หน้าครับ นะเขาเรียกว่าประคองทิศทางก่อน ถ้าอ่อนกว่านี้มาทำมันก็ ไม่ดีอ่ะ อ่อนมากไปก็ไม่ดี ชัวร์แล้ว ไม่ได้เอาไอ้ ครีมปากนกแก้วมา โอเคได้นะครับโอ้ตอนนี้ก็สวยครับสวยสวยสวย นะครับเห็นเขาสร้างก็อยากสร้างด้วยประมาณนี้ครับ นี่เลยโอเคครับเรียบร้อย เอาละครับเรียบร้อยทั้งสองตอนนี่ตอนนี้เป็นไงครับ เนี่ยรากสวยมาหูยคัดกำลังดีเลยเยื้องตัวนี้ผมเล่นหลังแล้วก็เยื้องเมนออกมานะครับสวยครับตอนนี้สวย ไม่ธรรมดามันก็แล้วแต่นะ บางตอก็สวยมาแต่เกิด อ่าตอนนี้ก็สวยครับนี่หน้าไม้จะเอาหน้านี้นะ แล้วผมเก็บสั้นเข้ามาเลย ตั้งใจจะดึงเมน ให้ยืดออก นะซับหลังยืดออกไปอีก นะครับโอเคได้อยู่ครับนะโอ้ยสุดยอดเลยครับ สวยๆทั้งนั้นเลยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสร้างงานไปด้วยกันสวัสดีครับทุกท่านครับ